เมื่อถึงเวลาก็ออกไป เยานี่คือเสียงจากดินแดนสยาม ความจริงที่ประกาศไม่มีใครหนีได้พ้นเส้นแบ่งถูกขีดชัดเจนไม่มีข้อแม้ เมื่อนาฬิกาเดินไปชื่อคือวันสุดท้าย มองไปที่แผนที่จุดที่ยืนอยู่คือใครกัน เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมิตรภาพ แต่เป็นเรื่องของเขตแดนการเจรจาจบลงการตัดสินใจเด็ดขาด รัฐบาลส่งสารไปแล้ววันที่ชื่อต้องเคลื่อนย้าย ไม่มีทางเลือกอื่น ไม่มีเวลาให้ลังเลนี่คือการรักษาที่ไปตามกฎหมายที่ต้องเป็นเราให้เวลาพิจารณา ให้พื้นที่เตรียมการ แต่เมื่อถึงเวลาจริง ความจริงจังก็ต้องมาถึงเวลาก็ออกไป เส้นชัยคือวันที่ชิปก้าวเขา ไม่มีการต่อรองไม่มีข้อยกเว้นคำสั่งถูกประกาศต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเมื่อถึงเวลาก็ออกไป พื้นที่นี้คือของเราไม่ใช่ของใคร ปกป้องแผ่นดินไทยด้วยคำพูดและข้อตกลง เสียงของคนทั้งชาติบอกให้คุณย้าย ออกไป รู้ดีว่ามันยากที่ต้องละทิ้งความคุ้นเคยแต่กฎก็คือกฎเรื่องนี้ไม่มีการผ่อนปรนจากวันนี้ถึงวันที่ซึกมีเวลาจัดการไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราต้องรักษาพื้นที่นี้คำว่าเพื่อนบ้านดีต้องอยู่บนพื้นฐานที่เคารพกันเคารพเส้นเขตแดนไม่ล้ำเข้ามาโดยพลการถ้าหากยังดื้อดึง ไม่ทำตามข้อกำหนด ความตึงเครียดจะเกิดและนั่นคือสิ่งที่ไม่ต้องการ ไม่ใช่การรุกรานแต่คือการทวงสิทธิ์คืนนี่คือสัญญาณเตือนสุดท้ายให้คุณหันมายืนมอง ความมั่นคงของชาติคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบ ทุกตารางนิ้วคือไทยและไม่มีวันยอมให้ใครครอบครอง เมื่อถึงเวลาก็ออกไป เส้นชัยคือวันที่ชิปก้าวเขา ไม่มีการต่อรองไม่มีข้อยกเว้นคำสั่งถูกประกาศต้องทำตามอย่างเคร่งครัดเมื่อถึงเวลาก็ออกไป พื้นที่นี้คือของเราไม่ใช่ของใคร ปกป้องแผ่นดินไทยด้วยคำพูดและข้อตกลง เสียงของคนทั้งชาติบอกให้คุณย้าย ออกไป จำไว้ให้ดี The deadline out out เมื่อถึงเวลาก็ออกไป พื้นที่นี้คือของเราไม่ใช่ของใคร ปกป้องแผ่นดินไทยด้วยคำพูดและข้อตกลง เสียงของคนทั้งชาติบอกให้คุณย้าย ออกไป จำไว้ให้ดี The deadline out out.